ตาย เป็นผู้หญิงจะมาเป็นเฉลย ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงสวยๆจะมาเป็นเมียเราได้หมด <laughs> ไปจากการไอ้หน้าอ่อนอย่าโม้ทำไปกูไอ้ไอ้กำไรขาดไปซะ
ขาดทุน
เอาไอ้เย้ย มึงอยู่ทำไม ไปทำงานหนักคนหรือเขาเสื้อมึงทำไมขาดทุนไง
มึงเป็นเจ้าหรือไงฮะ
ไม่รู้เลย
ไอ้นี่นี่
ของฉันเป็นได้
เออ
มีมีทุนนิดหน่อย
ทองคำ แล้วก็กุนเชียง
พะยะค่ะ
พาช่อกุนเชียง ตอนนี้ เราได้บุกเข้ามาในเมือง ของไอ้ธรรมราชนะ
ในเมืองเหรอพวก
บัลลังก์ของหลวง จะต้องยึดคืนให้กับเสด็จพ่อ ของเราให้ได้ถ้าอย่างนั้นไปตามหาตัวไอ้ธรรมราชมาให้ได้แต่จะให้ธรรมราชฆ่ามันให้ตายแต่ถ้าเป็นญาติพี่น้องของมันฆ่ามันให้หมดแต่ถ้าเป็นผู้หญิงจับมาเป็นเฉลย
ทูลลาพะยะค่ะ
นี่ทุนลาวใช่ปะ
ไอ้ตัวอะไรอ่ะเอ้ย
โอ้โห
ไม่ใช่หรอ ตกใจ
ลงมาต้องเดินกลับไปใช่ปะ
นี่ครับชมบทบาทจากศิลปินฝ่ายหญิงในทีมงานครับ
ขอเดชะพะยะค่ะเมืองนี้เป็นเมืองร้างไม่มีผู้คนอาศัยอยู่เลยพะยะค่ะ
นุ่นญาติพี่น้องของใครฮะไปดูหน้าซิว่าเป็นใคร
เขากำลังไล่ปลด
น้องมุก
เอาไอ้ช้างของฉันเข้าไปดูเมื่อกี้นี้มีแต่ลิเกไม่ใช่ปะ
เขาให้เอาสัตว์เข้าห้างเลยเหรอไอ้ตัวสีชมพูเนี่ย
แม่นางหน้าใหม่คนนี้เป็นใครกันเลย
สร้างความโมโหให้กับพระองค์ครับนี่
อย่าโมโหมากไม่ใช่ค่ะเดี๋ยวเวทีจะพังซะ
มาโหมาโห มาโห
เอ้ย
ดูดิว่าพระองค์จะทำได้หรือไม่ครับกำลังโมโหอยู่ครับ
ชักมีดแล้วเดี๋ยวก็เรียกปอเต็กตึงเลย
อันนี้เขาเรียกท่าเล่น
อ้าว จังหวะปีพาทสมานเร้าใจทนไม่ได้ครับเลยขยับบ้าง
แม่ เล่นเอวดีกว่าเขาอีก
เฮ้ย
พระองค์ไม่ได้พี่ค่ะเราเป็น
เฮ้ย
ชี้ช้า
เจ้า
ไม่ได้ ข้าพเจ้าเสียเวลากับเจ้ามานานมาก จะกลับไปดีๆหรือไม่ อ๋อได้ อยากตายนะใช่ไหมอยากตายแล้วก็เราเนี่ยจะไปพูดอย่างยืดความตายกับเจ้าเอง
พงยา
หวังจะมอบความตายกับนางครับด้วยความตกใจและความกลัว
อย่าไม่ได้ เสร็จกูไม่รับรับสิรับสิ
ถึงกับเป็นลมครับไอ้สองคนจะประคองครับโอ้โห นางเห็นไอ้สองคนแสลงเลยหันมาหาสอนรามเลยครับ
อ่ะ
อย่าแย้ง
เสร็จพระเอกหมด
เลือก เลือกที่ลงก็ด้วย
เหลือแต่ผีห้างเอาไว้ให้กู
เมื่ อถูกพระวรกาย
เอาแต่สวยๆไป เหลือที่ปั้นเหลือจะคนเนี่ย
เมื่ อถูกไฟ มาช็อต มีกลิ่นหอม ในอ้อมกอด สองแขนก็สอด เนื้อนุ่ม ทั้งเหงื่อใคร ไหลตก มองเห็น หน้าอกอุ้มอุ้ม